Vios หนึ่งจุดห้า Mid นะครับตัวรองท็อปปี สองพันสิบเก้า สีบรอนซ์เงินนะฮะคันนี้เลขไมล์แค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับใครอยากได้ไมล์น้อยๆนะผ่อนถูกๆ ผมแนะนำคันนี้นะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถือว่าลงจากป้ายแดงมาค่อนข้างเยอะเลย คันนี้ยังสามารถฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับผมภายในได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อย ดูแลรักษาง่ายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับไมล์แค่ ห้าหมื่นแปดพัน เป็นรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจน ได้จอกลางกล้องถอยมีให้ แอร์ ออโต้เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม คันนี้ถือว่าออปชั่นเนี่ยมีมาให้แบบแน่นๆเลยนะครับสำหรับตัวรองท็อป ใครที่อยากทราบรายละเอียดนะครับว่าคันนี้รถสวยขนาดไหนเดิมขนาดไหนนะเดี๋ยววันนี้ผมพาชมพาเช็คทุกจุดอย่างละเอียดอย่าพลาดชมคลิปนี้ให้จบนะครับสวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพามาชม Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันสิบเก้า รุ่นรองท็อป สภาพสวยๆ มาฝากกันอีกแล้วนะครับผม คันนี้วิ่งน้อยครับ แค่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นครับ และที่สำคัญฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นนะครับเบาๆ แค่เดือนละ หกพันห้าร้อย บาทต่อเดือนครับ รถคันนี้คุ้มมากครับ ถือว่าลงจากป้ายแดงมาค่อนข้างเยอะ ตอนนี้นะครับเหลือเหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับสำหรับตัว Toyota Vios นะฮะคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Mid นะ ซึ่งได้เป็นตัวรองท็อป ดีไซน์กระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light แล้วก็กันชนด้านหน้านะ ดูสปอร์ต ดูทันสมัยครับ มีไฟตัดหมอก ไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟหรี่ที่เป็นแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วครับ ไฟหน้านะสภาพยังใสยังสวยอยู่เลยนะครับ ไม่ได้มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับผมนี่ครับ สภาพสวยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แท้เดิมโรงงานครับ ไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมครับ ฝากระโปรงนะครับผมเงาเงาแบบนี้เลยนะ เป็นสีเดิมโรงงานสีบางๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้มีการกลับสีว่าเปลี่ยนสีมา แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกด้านหน้านะครับ ของเดิมของ Toyota นะครับชัดเจน รถได้ไม่ได้มีการชนหนักหรือว่าไปอุบัติเหตุใดๆมานะครับผมรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ใครที่กำลังมองหานะครับรถใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ไว้ขับในเมืองคล่องตัวหรือว่าเดินทางไกลได้นะครับ ผมว่าตัว Vios ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ไม่ดักไม่ได้อยากได้เครื่องที่เล็กจนเกินไปอย่างเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะก็ระดับกลางๆ Vios เนี่ยตอบโจทย์ แล้วก็วันนี้ผมมีไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลมาฝากกันนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจน สามารถเช็คประวัติได้นะครับ ไปตรวจสอบไปเช็คระยะต่อจากเจ้าของเดิมได้เลยนะครับคันนี้ประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับ ดูแลดีนะฮะสีเดิมโรงงานนะครับ สีนี้ก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ก็ดูไม่ไม่เก่านะครับ ใช้ไปนานๆดูไม่เก่าด้วยนะฮะกระจกมองข้างได้พร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ มืออ่าขอครับตัวล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบห้า เป็นแม็กเดิมนะฮะมาพร้อมกับตัวยางของ Firestone ยาง Firestone เนี่ยได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยครับ ปียางก็ถือว่ายังใช้งานกระดอได้ยาวๆเลยนะครับ ปียางนะถือว่าได้ใหม่อยู่นะนะครับ แล้วก็โช้คเดิมครับ ตามจุด mark สีอยู่ครบเลยนะครับ สังเกตนะตามซีลซิลิโคนเดิมนะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานยังอยู่ครบ รถเดิมนะครับไม่ได้มีการตัดต่อโครงสร้างตัวรถแต่อย่างใดนะครับผมหากใครกำลังอยากได้รถมือสองสภาพดีๆ ไว้ใช้งานนะครับผมแล้วก็ไมล์น้อยๆ ปีไม่ลึกนะครับผม คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะพาชมพาเช็คอย่างละเอียดนะครับ เช็คทุกโครงสร้างแล้วก็เช็คทุกทุกจุดหัวน็อตเลยนะครับผม ใครที่อยากได้ Vios แล้วก็ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะฮะรีวิวให้ดูอย่างละเอียดนะฮะไม่มีการกักข้อมูลแล้วก็รายงานตามตรงครับนะ มาดูกันต่อที่ด้านข้างนะครับผมนะครับสีสันตัวรถเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ดูแลรักษาง่าย เบาะเนี่ยตะเข็บเดินด้ายต่างๆ ครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่มีฉีกไม่มีขาดครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยสำหรับตัวเบาะนะ ดูแลรักษาง่ายทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะภายในเป็นโทนสีดำแล้วก็จะมีตัดนะฮะด้วยสีแบบ rose gold นะครับผมของตัว Vios เข้ามานะฮะสภาพสวยมากครับผมไม่มีช้ำเลย แผงประตูเดิมนะครับที่วางแขนอย่างดีนะครับไม่มีช้ำเม็ดอาร์ตตรงประตูเดิมโรงงานอยู่ครบ ไม่ได้มีการแกะซ่อมแต่แต่อย่างใดนะครับ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้เป็นจุดสังเกตนิดนึงฟิล์มตรงนี้เสื่อมอ่ามันลอกไปแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ผมเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่แก้ฟิล์มให้ใหม่ครับนะครับดูน็อตด้านแก้มไม่มีแกะไม่มีขยับ หัวน็อตยังคมสวยชัด แป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับ ส่วนกระจกเนี่ยปรับพับปรับปรับพับไฟฟ้าได้เรียบร้อย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันสามารถปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะฮะที่ซ้ายมือพวงมาลัยได้เลยครับนะครับดูในส่วนของเพดานตัวรถครับม่านบังแดดเนี่ยพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลย ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ด้วยครับ มาพร้อมตัวจอกลางให้ด้วย จอกลางตัวนี้นะครับมีกล้องถอยให้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูระบบภายในแล้วก็ดูเลขไมล์ณปัจจุบันกันครับอ่ะขออนุญาตสตาร์ทก่อนอ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อนครับในเลขไมล์ตอนนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับถ้าเทียบกับตัวปีถือว่าไม่ได้เยอะเลย วิ่งน้อยด้วยซ้ำไปนะฮะนี่ครับจอกลางนะครับมาพร้อมกล้องถอย เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยตัวนี้ก็จะมีเส้นสายการกะระยะแบบนี้ให้ ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนี่ครับเนี่ยเห็นด้านหลังชัดเจนมากเลยนะครับ กล้องชัดด้วยนะฮะได้แอร์ออโต้เป็นแบบดิจิตอลนะครับใช้งานไม่ยากเลยนะครับเนี่ยครับเป็นหมุนแบบนี้นะครับก็ปรับตัวเลขเป็นแบบดิจิตอลนะครับผมเนี่ยปรับแรงลมปรับทิศทางลมได้ปกติเลยนะฮะแล้วก็แอร์ของ Toyota ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความทนทาน แล้วก็ความเย็นนะฮะเย็นฉ่ำแน่แล้วก็เย็นเร็ว เกียร์อัตโนมัติแบบนี้หัวเกียร์สภาพสวย ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยครับ ตัวนี้เรายังสามารถปัดเข้าหาตัวใช้บวกลบตรงนี้ได้นะครับ เป็นแบบหก อ่าแบบเจ็ด speed นะครับผมบวกลบได้เป็นแบบ ซี วี ที เนี่ยตรงนี้มีเก๊เก็บของให้หนึ่งจุดนะครับ เก็บของได้นะใช้งานได้ปกตินะตรงนั้นฟิล์มเสียเดี๋ยวตรงนี้ผมแก้ให้ใหม่นะไม่ต้องห่วง คือก่อนส่งมอบเนี่ยผมจะมีทีมงานของของเราเนี่ยเขาจะคอยเช็คตรวจสภาพรถนะคะเช่นเช็คพวกระบบเบรกช่วงล่างต่างๆนะครับ แล้วก็ของเหลวต่างๆนะฮะก็คือตรงไหนพร่องไปเนี่ยเขาจะดูแลแล้วก็เปลี่ยนให้ก่อนส่งมอบรถ พี่ๆซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะครับ แค่ไปเติมน้ำมันใช้ได้เลยนะครับ ของเราจะปรับสภาพให้พร้อมใช้ อย่างฟิล์มทั้งสองบานที่ผมเช็คแล้วเสียไปเนี่ยเดี๋ยวผมแก้ให้ใหม่นะครับ อ่ะดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะครับนะครับตามซอกประตูรถนะฮะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ สติกเกอร์เดิมเลยครับนี่หัวน็อตยังคมยังสวย ประตูเดิมเลยนะครับ ไม่ได้มีการแกะซ่อมทำทรงทำสี หากพี่ๆสนใจนะครับไมล์ห้าหมื่นแปดพันนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ อยากได้การบริการดีๆ ก็ติดต่อเข้าหาผมได้เลย เดี๋ยวผมดูแลเคสให้ครับ ดูที่ด้านหลังกันต่อ ด้านหลังเบาะสภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับ เบาะก็ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ เบาะยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานยังตึงยังแน่นอยู่ พื้นที่ก็ถือว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับ ภายในเนี่ยพื้นที่ legroom ค่อนข้างเหลือๆนะครับ จากที่ผมไปสัมผัสนะครับผมด้วยความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมนะครับนั่งใช้งานจริงนะครับ ถือว่าเนี่ย พื้นที่เข่าเหลือๆเลยนะครับผมแล้วก็เพดานตัวรถเนี่ยสะอาดสะอ้านใช้ได้เลยครับ ไม่มีรอยสักยงสักยันต์ใดๆนะครับ ตัวรถเนี่ย clean ๆสวยๆนะครับ พี่ๆดูตามซอกประตูเดิมนะฮะเนี่ยพวกนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขออกไปครับ เนี่ยเดิมๆเลย mark สีตามสีโรงงานอยู่ครบ นะเช็คให้ดูอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตามแผงประตูเดิมสภาพสวยด้วยไม่มีช้ำ นะสภาพรถกับตัวเลขไมล์ก็ถือว่าสมเหตุสมผลกันครับ เลขไมล์ก็น้อยสภาพตัวรถก็ไม่ช้ำนะถือว่านะสมเหตุสมผลไม่ใช่แบบเลขไมล์น้อยจริงแต่ว่าภายในโทรมอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมอันนี้ผมก็เช็คให้ดูอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะฮะรถคันนี้มีการปรับสภาพแล้วก็ทำสปามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ผมก็แค่ไปแก้ฟิล์มให้ใหม่นะครับแล้วก็เช็คของเหลวระบบเบรกระบบช่วงล่างทุกอย่างให้ก่อนปล่อยอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับด้านท้ายเดิมๆนะครับมีกล้องถอยให้อยู่ตรงนี้ นะฮะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็โลโก้อยู่ครบนะไฟเบรกสภาพสวยใสไม่ได้มีรอยแตกรอยร้าวใดๆครับใช้งานกันได้ยาวๆไฟเบรกแท้เดิมโรงงานด้านหลังเขาจะมีตัวไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าให้ดูในส่วนของเพดานตัวรถสิครับเนี่ยเพดานตัวรถเนี่ยสีเดิมนะครับไม่ได้มีการพลิกคว่ำกลับหัวหรือว่ากลับตลบใดๆมานะครับรถทุกคันเราคัดมาให้เลยครับไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับพี่ๆซื้อไปสบายใจได้แน่นอนครับเราคัดเฉพาะรถสวยเกรด เอ มาให้ครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายดูกันนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้ดูโครงสร้างตัวรถนะฮะที่เป็นจุดสังเกตที่ควรจะเช็คของรถมือสองว่ารถมันโดนมาหรือเปล่านะครับ พี่ๆดูตรงตะเข็บตรงนี้ครับเนี่ยพวกนี้ตะเข็บเดิมแล้วก็จะมีรอยอาร์คนะครับรอยปั๊มนะจาก robot หรือว่าโรงงานเนี่ยพวกนี้ยังอยู่นะครับ ในส่วนของฝาท้ายเนี่ย ถ้ามีการชนหรือว่าการแกะซ่อมเนี่ยน็อตตรงนี้มีการแกะมีรอยไขแน่นอนครับอันนี้คือไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขออกไปเลยนะครับ เนี่ยเช็คในส่วนของฝาท้ายฝั่งนี้นะครับ หัวน็อตเดิมนะครับไม่ได้มีการแกะไขหรือว่าแกะเปลี่ยนออกไปครับแท้เดิมแน่นอนครับเนี่ยดูสปอตแมนอาร์ตตรงนี้รางน้ำเนี่ยปั๊มชัดเจนตะเข็บเดิมเลยเช็คดูนะครับทั้งซ้ายและขวาต้องเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ซ้ายอย่างขวาอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านในเนี่ย อันนี้คือเดิมๆเลยนะครับนี่นะครับบอดี้เดิมๆรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบไม่ได้มีการตัดต่อตัวรถไม่ได้มีการชนจากข้างในไม่ได้มีการทำสีหรือว่าการพ่นสีทับไปแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ย เนี่ยครับเช็คว่ารถมันจมน้ำมาหรือเปล่าดูเลยครับตรงนี้เป็นจุดที่ถ้าเกิดจมน้ำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะโดนแช่น้ำนะฮะไม่มีรอยสนงสนิมใดๆนะครับแล้วก็มีในส่วนของชุดอุปกรณ์นะครับเครื่องมือให้ครบเลยนะฮะล้อยางอะไหล่มีให้ครบ ซีลซิลิโคนเดิมนะครับไม่ได้มีการทำทรงทำสีจากการชนหนักหรือว่าการตัดต่อตัวถังใดๆมานะครับผมอันนี้คือเราเช็คจากโครงสร้างตัวรถเป็นหลักส่วนสีผิวภายนอกนะครับก็คือผมต้องบอกไว้ก่อนก็คืออาจจะมีการเก็บสีมาเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานเพราะว่ารถปีสิบเก้ามันอาจจะมีพวกสะเก็ดหินพวกนี้เราเก็บมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของรถมือสองที่ต้องการเก็บอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยครับผมเช็คให้ดูเลยนะนะครับมันจะเป็นปั๊มโตโยต้านี่คือกระจกเดิมเลยนะครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมครับเพราะว่าด้านท้ายเนี่ยก็คือโอกาสเนี่ย คือถ้ารถไม่ได้ไปชนอะไรมาเนี่ยเขาไม่เปลี่ยนกระจกอยู่แล้วครับ ต้องเป็นกระจกเดิมแท้เลยนะฮะดูในส่วนของผิวพรรณด้านข้างฝั่งนี้ก็ยังคมสวยนะครับผมไม่มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มใดๆมาสีเดิมนะฮะไม่มีซีดไม่มีจางสังเกตสีผิวที่ประตูนะเพราะว่าถ้าประตูเปลี่ยนหรือว่าซ่อมมาเนี่ยสีมันจะไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอกันแน่นอนนะฮะดูที่ตัวสีบอดี้นะนี่คือสีเดิมสวยมากนะสีบางเดิมเลย ตามแผงประตูต่างๆนะฮะความ สมบูรณ์ของตัวรถนะฮะรถก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีช้ำนะที่วางแขนวัสดุต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพสวยตะเข็บตรงประตูก็เดิมๆเลยครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ ตามซอกประตูเนี่ย ไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่าแกะนำมาทำทรงทำสีมาร์คสีหัวน็อตเนี่ยอยู่ครบๆนะประตูไม่เคยแกะหรือว่าไม่เคยเปลี่ยนนะครับเช็คให้ดูอย่างละเอียดอย่างนี้เลยนะครับผมใครที่ดูรถคันนี้นะครับผมดูรถไม่เป็นก็ดูตามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูทุกจุดนะครับแล้วก็รายงานตามตรงไม่มีการกักข้อมูลนะ ถ้าอยากมาดูรถตัวจริงอยากมาลองขับก็เรียนเชิญได้นะครับอยู่ที่เพชรยนต์นะครับเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะฮะอยู่มีนบุรีกรุงเทพ add ไลน์มาหาผมได้เลยครับเดี๋ยวผมส่ง location ไปให้นะครับเข้ามาดูรถได้ที่นี่เรามีให้รถมีรถให้เลือกมากกว่า สามถึงสี่ร้อย คันนะอยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับนี่ส่วนโซนนี้นะเป็นโซนโซนรถที่เตรียมปล่อยนะครับก็คือวันนี้มีส่งมอบอยู่ที่ประมาณเจ็ดคันนะขายยอดขายประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต่อเดือนนะครับผม นะครับแผงประตูเดิมสภาพสวยนะไม่มีช้ำเลยนะครับที่วางแขนวัสดุต่างๆนะยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะที่เปิดประตูใช้งานได้ปกติ แก้มเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนมาร์คสีโรงงานอยู่ครบๆนะครับผมไม่มีรอยสนงสนิมใดๆ ไม่ได้มีการจมน้ำหรือว่าแช่น้ำใดๆมาครับ ตามซอกตะเข็บต่างๆเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ เพจเดิมโรงงานนะครับรถผลิตปี สิบเก้า แท้นะครับผมตัวเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับแล้วก็เลขแชสซีอยู่ตรงนี้นะครับตรวจสอบได้ตรงเล่มแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงนี้มีการตรวจสอบมาแล้วครับก่อนที่จะนำรถเข้ามานะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปคันนี้เป็นรถหมดสัญญาเช่า ข้อดีคือเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับทุกๆหกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลเมตรเนี่ยพวกนี้เขาจะโดนเรียกเข้าศูนย์ตลอดนะครับพี่ๆซื้อไปเนี่ยเอาไปเช็คศูนย์ระยะต่อจากเจ้าของเดิมได้เลยนะครับเพราะว่าคันนี้มีการเช็คศูนย์มาเรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมจะดูแลของเหลวต่างๆให้ก่อนส่งมอบแล้วพี่ๆก็เอาไปเช็คอีกที ห้าพัน โลนะครับ มาเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับ มาดูห้องเครื่องกันครับนี่คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่สูบ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับมาพร้อมตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันแล้วก็การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นนะครับสภาพห้องเครื่องก็สะอาดเรียบร้อยนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักมานะครับเครื่องไม่เคยแกะซ่อมน็อตไม่เคยแกะมาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบๆนะครับแล้วก็ตามโช้คเดิมนะครับเมนอาร์ตเบ้าโช้คเรียงตัวครบสวยงามแบบนี้นะครับจะมีเนี่ยคือปั๊มเดิมโรงงานนะครับปั๊ม หนึ่ง แอล นะฮะอันนี้คือปั๊มเดิมเลยแล้วก็ สังเกตรอยอาร์คแล้วก็รอยปั๊มต่างๆนะฮะเดิมๆโรงงานยังอยู่ชัดๆแบบนี้เลยนะครับน็อตด้านในไม่มีแกะไม่มีขยับแล้วก็เนี่ยครับฝากระโปรงเดิมนะไม่เคยถูกแกะซ่อมหรือว่าแกะนำมาทำสีหัวน็อตไม่เคยถูกไขแผ่นกันความร้อนเช็คแล้วสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับแล้วก็ตามรูระบายความร้อนของฝากระโปรงนะครับยังคมยังสวยไม่ได้มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยยุบตัวใดๆมาอันนี้คือสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับแนบสนิทเรียบเนียนแบบนี้ไม่ได้มีรอยแกะเกาหรือว่ารอยโดนสาดสีไปแต่อย่างใดครับเนี่ยครับจะมีตรงนี้นะครับเป็นปั๊มเดิมโรงงานปั๊มฝากระโปรงเดิมนะโตโยต้านะชัดเจนแบบนี้ นะครับสังเกตตามซอกน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีขยับ เนี่ยครับภายในรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบๆสวยๆสปอร์ตเมนอาร์คเรียงตัวครบสวยงามปั๊ม อาร์ หนึ่ง คมๆสติกเกอร์มอกเดิมแนบสนิทแบบนี้นะครับแก้มขวานะครับแก้มหม้อน้ำขวานะครับคานขวาไม่ได้มีรอยแกะไม่ได้มีรอยไข นะส่วนไฟหน้าเนี่ยชุดเดิมเลยนะครับไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนครับเนี่ยตรงๆสวยๆไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ จุดน็อตนะที่เชื่อมต่อกันนะระหว่างคานขวากับคานหน้านะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับหรือว่านำมาซ่อม เนี่ยครับปั๊มเดิมโรงงานนะครับเป็นปั๊มเลขหนึ่งตรงนี้นะฮะปั๊มเดิมๆโรงงานนะฮะไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมเนี่ยอันนี้คือเดิมเลยแล้วก็ไม่ได้มีการรอยไร้หรือว่ารอยทำสีมาไม่ได้มีรอยเงาคือสีเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่น็อตไฟหน้าไฟเดิมนะฮะไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนครับอันนี้คือเดิมๆเลยนะครับผมนะเช็คให้แล้วอย่างละเอียดนะครับผมซื้อไปสบายใจได้แน่นอนนะประวัติศูนย์ครบถ้วนนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สิบเก้า คันนี้นะฮะสภาพถือว่า สุดยอดมากนะครับผมวิ่งน้อยนะครับผม ห้าหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ครับผมด่วนๆเลยนะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก แอดไลน์เบอร์โทรนี้ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์หรือว่าอยากมาชมรถตัวจริงที่เพชรยนต์ก็เรียนเชิญครับแอดไลน์มาเดี๋ยวผมแชร์ location ไปให้นะครับผม หากสนใจรถมือสองคุณภาพดีนะครับ ก็มาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะฮะรถดีๆราคาคุ้มๆแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ